พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูภูไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง ศูนย์ราชการเคียงคู่ อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำคุณธรรม นำการศึกษา ไม้กวาดดอกหญ้า ขึ้นชื่อยางพารา ภาษาภูไทย น้ำก่ำไหลผ่าน งามตาภูพาน เที่ยวงานแข่งเรือ นี่คือคำขวัญประจำตำบลบ้านแก้งที่พูดจบไปเมื่อสักครู่ แต่เกริ่นในหัวข้อนั้นคือคำขวัญประจำจังหวัดนครพนม นี่คือผลงานในการที่จะทำเรือไฟที่จะปล่อยในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคม นี่คือทีมงานที่ทำการตะเกียงเรือไฟหลายหลายหมื่นดวงที่จะไปห้อยในเรือไฟของอำเภอนาแก ปีนี้อำเภอนาแกจัดใหญ่จัดเต็มนั่นหมายความว่าเมื่อปีที่ผ่านมา และหลายๆปีที่ผ่านมา ไม่เคยทำความยาว หกสิบ และ แปดสิบ แต่ปีนี้จะทำ หกสิบคูณแปดสิบ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์และยิ่งใหญ่ โดยท่านกำนันไพโรจน์พิมพ์ขันธ์เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอนาแก นี่คือลูกหลานของท่านกำนันมารังสรรค์เพื่อจะเข้าไปห้อยในเรือไฟนะครับ นี่โหน่ารักจังเลยนะครับ น้องคนนี้นั่นก็คือลูกชายโบกมือหน่อยโอ้นี่ลูกชายนะครับ ชื่อว่าน้องบาสอ่าและก็นี่ร่วมกันที่จะมารังสรรค์ คิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับ
กระป๋องละบาท
กระป๋องละบาท โอ้กระป๋องละหนึ่งบาท แล้วนี่คือไส้นะครับ ไส้ของตะเกียงเรือไฟ นี่หลังจากห้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะนำไส้ตรงนี้แหละครับ เข้าไปใส่ในรูกระป๋อง หลังจากนั้นก็จะได้รับตังค์หนึ่งบาทนะครับวันหนึ่งทำได้กี่กระป๋องครับน้อง
พัน พันกว่ากระป๋อง
โอ้โหพันกว่ากระป๋องเลยนะครับ พันกว่ากระป๋องเลย แม่รายได้ก็ดีพอสมควรในยุค เก้าสิบ ในตรงนี้นะครับ นี่คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดเดือนตุลาแต่จะมีการปล่อยทุกวัน ปล่อยจริงๆนั่นก็คือวันที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันออกพรรษาพอดี นั่นยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ ในปีนี้ ท่านไหนที่จะมารับชม หรือว่าจะมาเที่ยวชม ก็มารับชมได้ในวันที่หนึ่งตุลาถึงวันที่สิบเอ็ดตุลานั่นคือปล่อยจริงนะครับ ก็เวลาปล่อยเราก็เข้าไปดูใน Google ก็ได้ ว่าปล่อยจริงเวลาประมาณเท่าไหร่ แต่เริ่มต้นที่ สิบแปดนาฬิกานะครับเพราะว่าตะวันตกและก็ทำให้สีสันบรรยากาศเรือไฟนั้นมีความตระหง่านและตระการตา ถ้าปล่อยกลางวัน โคมไฟก็จะไม่เจิดจ้าแจ่มจำรัสสักเท่าไหร่ นี่คือเหตุผลและปัจจัยที่ทำให้ทางทีมงานและคณะผู้จัดทำให้ปล่อยเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับอ้าวก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน ได้รับความสุขก็แล้วกันโบกมือหน่อยนะครับโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยนี่มีความสุขมาก
มาเที่ยวนครพนมกันเยอะๆนะคะ
นี่เห็นไหมเอออ้าวโอเคครับโอเค